ล่าสุดนี้ค่ะ
สวย
สาวไทยก็อุ้ยเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ค่ะ
ไปเฉิดฉายกันนะคะก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็เดินทางไปที่นี่ค่ะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ดาราช่องเจ็ดก็อุ้ยตบเท้าไปเพียบเลยทราบไหมคะว่าไปทำอะไร
อืม เออไปทำอะไรคะ
อ้าวเขามีงาน fashion week ที่นั่นคุณค่ะ
โอ้
สวยหล่อกันทุกคนเลยต้องไปดูค่ะนะคะนี่เลยเขาไปเดินแฟชั่นชุดแต่งงานฟินาเล่ของนี่ค่ะไปเดินชุดแต่งงานของ Finale Wedding Studio ค่ะนะคะไปที่เอ่อไปโชว์คอลเลกชันในงานนี้ค่ะเวียงจันทน์
อืม
Wow Fashion Week สองพันสิบเจ็ด ค่ะพระเอกนางเอกคนดังจากประเทศไทยไปกันเพียบเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูว่ามีใครกันบ้าง
โอ้โฮ
เริ่มต้นที่นี่ค่ะ คุณโบเมลดาค่ะนะคะ สวยมาเลยนะคะ
นี
คุณทัพทิมอัญริน
่
คุณพิมพิมประภา คุณเซฟานีอวนิก คุณน้ำกันนะคุณน้ำหวานกันนพร
น้ำหวานอืม
คุณเบ้นปุญญพร คุณฝ้ายสุภาพรก็ไปเหมือนกันนี่
ค่ะ โอ้สวย
อันนี้คุณน้ำหวานสวยฟินาเล่สวยงามทุกคนเลยแต่ละคนนะคะ สวยหวานจัดเต็มมาก ต้องขอบคุณ Finale Wedding Studio ด้วยนะคะ ที่ชวนเหล่านางเอกของเราไป
ดูสิ
ค่ะ
ชุดก็สวย นางแบบก็สวยอืม
สว ย
ถือถือว่าเป็นแบบตัวแทนของคนไทยที่ได้มีโอกาสไปเดินแบบอะไรเงี้ยค่ะ ของ Finale Wedding ค่ะ ตัวของโบจะเป็นชุดเจ้าสาวแบบเรียบๆหรูๆแบบช่องเราจะยึด Finale แล้วฮะ เยอะมาก มีค่ะ มีก็มีแฟนๆรอเจอกันรอถ่ายรูปอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะ ทุกคนน่ารัก
นี่สวยงามหมดเลยต้องหัดเดินก่อนนิดนึง
น่ารักมาก ไอ้นี่ ต้องต่อขาด้วยนะคะต้องให้สูงกว่านี้เยอะ
ตายแล้วอันนี้ไม่ได้คุกเข่าอยู่นะคะ ยืนแล้วแต่ว่าขาสั้น
<chuckles>